AD กับ BC คืออะไร แตกต่างกับ BCE แล้วก็ CE ยังไง มันใช้เหมือนกันหรือเปล่า คำตอบคือเหมือนกันครับ แต่ว่าอย่างแรกเลยนะฮะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหน่วยเหล่านี้คือหน่วยที่ใช้ในปฏิทินของคริสต์เท่านั้นนะฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่าในยุโรปตอนยุคกลาง เขาต้องการจะหาวิธีการนับเลขปี แต่ทีนี้เราจะนับปีอะไรได้เนี่ย เราจะต้องมีปีแรกก่อนครับ ซึ่งด้วยความที่ปฏิทินมันถูกสร้างขึ้นมาในยุโรปตอนช่วงยุคกลาง ที่เกือบจะทุกคนนับถือศาสนาคริสต์เขาก็เลยกำหนดให้ปีเกิดของพระเยซูคริสต์เป็นปีแรก ซึ่งเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูจะเกิด จะใช้หน่วยเป็น BC หรือว่า before Christ หรือแปลว่าก่อนที่พระเยซูจะเกิด ส่วนอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูเกิดจะใช้หน่วยว่า AD หรือว่า Anno Domini หรือแปลง่ายๆทีนึงก็คือหลังจากที่พระเยซูเกิด ยกตัวอย่าง หนึ่งร้อย BC คือก่อนที่พระเยซูจะเกิด หนึ่งร้อย ปี ส่วน หนึ่งร้อย AD คือ หนึ่งร้อย ปีหลังจากที่พระเยซูเกิด ซึ่งก็นำพาเรามาสู่อีกหน่วยหนึ่งที่คุณอาจจะเคยเห็นมาบ้าง นั่นก็คือหน่วย BCE แล้วก็ CE หน่วยเนี้ยเหมือนกับหน่วยที่ผมพูดมาเป๊ะๆเลยครับ แต่ว่าเขาแค่เปลี่ยนชื่อให้มันสามัญมากขึ้น จาก BC ที่แปลว่า before Christ เขาเปลี่ยนเป็น BCE ที่แปลว่าก่อนสามัญยุค AD ที่แปลง่ายๆว่าหลังจากที่พระเยซูเกิด เขาเปลี่ยนเป็น CE ที่แปลว่าสามัญยุค ทั้งสองหน่วยเนี้ยนับปีเหมือนกันเป๊ะ หนึ่งพัน BC ก็คือปีเดียวกับ หนึ่งพัน BCE หนึ่งร้อย AD ก็คือปีเดียวกับ หนึ่งร้อย CE มันแตกต่างกันแค่วิธีเขียนนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ BC เท่ากับ BCE AD เท่ากับ CE ในคอมเมนต์มีคนถามผมมาเยอะมาก ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้หายงงบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังรอคลิปเจงกิสข่านอยู่เนี่ย ผมอยากจะบอกคำเดียวว่า รอแป๊บนึงครับผมทำอยู่ <laughs> ว้าว